สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel เช่นเดิมนะคะ มื้อนี้วิไลก็สิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ เรื่องเข้าเรื่องเลยนะคะ <laughs> เมียฝรั่งช้ำใจหนัก มีผัวฝรั่งไม่รวยทำไมบ่ถิ่ม คือบ่ปะถิ่มคะ และค่ะก่อนอื่นวิไลก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะที่วิไลสิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไผที่ยังบ่ทันเข้าใจก็คือหลายๆคนแหละค่ะคือสิยังบ่ทันเข้าใจว่าฝรั่งนี่มีทั้งรวยทั้งไม่รวยนะคะ มีทั้งเลวทั้งไม่เลวไม่มีทั้งเลวทั้งดีปะปนกันไปเหมือน คือทั่วๆไปแหละค่ะ บ่แม่นว่าสิมีดีไปหมดมีรวยไปหมด คือว่า ก็มีอยู่ที่ว่า คนที่เขารวยเขาหยังเขาก็พอมีจั่งซี้เขาก็มีหลายอยู่ค่ะ แต่ผู้บ่มีก็มีคือกัน สำหรับเรื่องนี้วิไลก็สิมาเว้าสู่กันฟังว่าเป็นหยังหลายๆคนก็ยังบ่ทันเข้าใจนะคะ ว่าถ้ามี จนๆบ่มีเงินก็ปะถิ่มไปหาเอาใหม่แม่นบ่คะหลายๆคนก็คือสิคิดจั่งซั้นคือสิว่าจั่งซั้นเพราะว่าแต่กี้วิไลก็บ่เคยเจอคือกันวิไลก็คิดจั่งซี้แหละค่ะ <laughs> นี่แหละคลิปนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่กันฟังว่าบ่ต้องไปกดดันคนอื่นบ่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขานะคะ ถ้าสมมุติว่ากี้ไผๆก็ดูถูกเว้า แบบ เป็นหยังคือบ่เรือนคือบ่เฮ็ดรถคือบ่ซื้อคือที่เขาเว้าๆกันแหละค่ะ ว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดจั่งซั้น เว้าโดยตรงนะคะ วิไล มีผู้บ่าวมาหลายคน การที่เขามีบางคนเขามีนี่เขาก็มีแต่เขา บางคนนี่ก็แบบว่าเอาบ่พ่อแม่ก็บ่ค่อยสิเอานะคะบ่ค่อยสิเอาพ่อแม่ มันมีหลายแบบค่ะ มีเงินเขาก็คือเงินในกระเป๋าเขาก็คือเงินเขาคือหลายๆคนที่รู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขารวยก็คือเขารวย บ่แม่นเฮารวย ถ้ามื้อใดที่เขาสร้างนั่นสร้างนี่ให้เจ้า เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้ามื้อนั่นแหละ ก็คือเงินเจ้า ถ้ามื้อใดเขารวย แต่เขาบ่ช่วยเหลือพ่อแม่ก็บ่มีประโยชน์ค่ะ ถ้าเจ้าสิได้คนรวย แต่หลายๆคนที่เขามาอยู่นี่ เขาก็หวังที่ว่าสิมาเฮ็ดงาน เพื่อสิสร้างฐานะเจ้าของส่งเงินกลับเมืองไทยแม่นบ่คะ สำหรับตัววิไลแล้ว วิไลในตอนนั้นวิไล ผ่านมาหลาย เห็นมาหลายจนคิดว่า แต่ละคนมัน มันบ่แม่น Wilaiguyต้องการคนที่เจอคนที่เขาเข้ากับพ่อแม่เฮาได้ ถึงสิบ่รวย แต่เขาสนใจเขาใส่ใจเฮา แม่นบ่คะ ใหม่ๆ Wilaiguyนี่ ทุกข์ใจหลาย แต่ว่าก็โดนคนดูถูกหมู่พวกก็บ่อยากเว้านำเล่นนำดอกเพราะว่าผัวบ่มี พาผัวกลับไปบ้านพาผัวกลับไปบ้านเนาะครั้งแรกสิเว้าสู่กันฟังนะคะ พาผัวกลับไปบ้านครั้งแรกก็บ่มีเงินคือว่าไปใช้จ่ายหมดคันสิไปเที่ยวเทื่อก็เก็บเงิน เก็บเงินไปจั่งซี้นะคะ เก็บเงินไป ไผๆเขาก็แบบดูถูกเขาก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้แหละค่ะว่าได้ผัวบ่ล้นบ่รวยผัวจนจั่งซั้นจั่งซี้แถมลูกติดอีกเนาะสารพัดแหละคนสิเว้า บัดนี้ก็ Wilaiguyก็บ่ได้สนใจค่ะเอาเว้าตรงๆสนใจบ่ Wilaiguyบ่สนใจนะคะ Wilaiguyบ่สนใจ เพราะถ้า Wilaiguyสิรวย Wilaiguyก็รวยในตัวของ Wilaiguyมีเงินใช้ก็ Wilaiguyมีเงินใช้ของเจ้าของ บ่ได้มีคนอื่นมาเดือดร้อนนำแม่นบ่คะ Wilaiguyสนใจบ่บ่ได้สนใจพอไปรอบสองอีกก็คือ ก็ดีขึ้นแน่ก็คือว่า เฮาก็เริ่มมีเงินเก็บขึ้นมาแน่ ไผผู้นั้นผู้นี้ก็มาแบบ Wilaiguyก็คุยนำหมู่นำพวกเนาะแบบก็คือว่า Wilaiguyมาอยู่นี่จั่งซั้นซี้ลำบากคือบ่เก็บเงินแน่จั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าเขาถามเนาะ Wilaiguyก็เลยบอกว่าบ่มีเงินเก็บดอกเพราะว่า ในครอบครัวใช้ก็หมดแล้ว Wilaiguyก็เว้าเนาะตะกี้ Wilaiguyก็เว้าให้ฟังเว้าสู่กันฟัง ก็เริ่ม ไผๆก็เขาก็สิดูถูกเฮาอยู่หั่นแหละค่ะหมู่พวกก็แบบคือสิบ่ค่อยอยากปากใส่เฮาปานใดดอกเพราะว่าผัวเฮาบ่รวยเนาะผัวเฮาบ่รวยเขาก็บ่ค่อยอยากปากใส่ดอกค่ะ พอไปรอบสองก็ พอไคแน่ ทุกคนก็เริ่มดีขึ้นแน่อิหยังประมาณนี้นะคะ เว้าถึงว่าถ้าสมมุติว่ามาอยู่นี่ไผๆก็เว้าไผๆก็เห็นเมียฝรั่งหลายๆคนเนาะ ก็คือสิ ถึงเจ้าสิได้สามีบ่รวยแต่เจ้ามาเฮ็ดงาน เจ้ามีงานมีการคือแต่กี้อันนี้สำหรับมือใหม่ก็อยากเว้าสู่กันฟังนำนะคะว่า ถ้าเจ้าได้บ่รวยแต่สามีคุณดูแลเอาใจใส่คุณดี เจ้า มีโอกาสได้มาเจ้าก็มาทำงานค่ะมาทำงานก็บ่ต้องสิไปท่าสามีเนาะบ่จำเป็นต้องไปท่าสามีดอกค่ะ แต่กี้ Wilaiguyเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะใช้เงินเก่งใช้เงินบ่คิดจนมาอยู่นี่ เห็นความลำบากก็จั่งได้รู้ค่าของเงิน สิซื้อหยังก็ต้องระมัดระวังต้องให้รู้ว่า สิใช้จ่ายแบบใดนะคะก็คือนี่ก็คือข้อดีข้อหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ บ่แม่นว่ามีเงินใช้เงินใช้ใช้ใช้บ่เคยมีเก็บดอกค่ะบ่เคยมีเก็บบ่คือที่ว่า หาเงินยากแต่มีเงินเก็บนะคะ เข้าใจความหมายบ่ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็อยากมาเว้าสู่กันฟัง สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะได้ผัวรวย โอ้ย เดี๋ยวผัวไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เจ้าบ่ต้องไปใส่ใจถ้าเจ้าฮักกันนำสามีนะคะ ถ้าเจ้าฮักกันนำสามี เจ้าก็ถ้ามีโอกาสได้มา เขาพามาก็มาเฮ็ดงาน เก็บเงิน ส่งกลับบ้าน ดูแลคนทางบ้าน ถ้าเจ้าก็คือที่ Wilaiguyเคยบอกให้ฟังนะคะว่า ก่อนสิมาก็ควรคุยกันก่อน ก่อนสิมาเนาะค่ะบ่แม่นว่าการที่ไปตายเอาดาบหน้าเดี๋ยวเจ้าสิตายอีหลีเด้อค่ะ <laughs> ถ้าคิดว่าโอ้เดี๋ยวสิไปตายเอาดาบหน้าคือใหม่ๆ Wilaiguyอยากมาแฮงอยากมาแฮง โอ้ยฮ้องไห้ขอวีซอกวีซ่าบ่ผ่านฮ้องไห้คร่ำครวญต่อหน้าคนอื่น โอ้ย แบบ บ่แม่นว่าบ่เคยไปต่างประเทศเด้อค่ะ แต่ว่าความคิดแต่กี้ก็ยังบ้านๆอยู่บ่ได้คิดแบบคือเดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าคนใดที่มาสัมผัสในต่างประเทศอีหลีจะรู้ว่าอ๋อการใช้ชีวิตมันเป็นแบบนี้ มันหลายๆอย่างมันเฮ็ดให้เราเรียนรู้นะคะ การที่เรามาอยู่ต่างประเทศ นั่นแหละค่ะ ก็คือว่า อนาคตมันบ่แน่บ่นอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า Wilaiguyสิมาเว้าถึงเรื่องว่า Wilaiguyคิดจั่งใดกับการที่ว่าถ้าสิให้สามี Wilaiguyเคยให้สามีไปเมืองไทยนะคะ ให้ไปผู้เดียว ไปกับพี่กับน้องกับพ่อเขา ไปเที่ยว โดยที่ Wilaiguyเลี้ยงลูกอยู่นี่ Wilaiguyเคยเฮ็ดคลิปมาแล้ว แต่ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ Wilaiguyคิดจั่งใด เป็นแบบใด เชื่อใจไว้ใจขนาดใด เดี๋ยวคราวหน้ามาฟังกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะ สั้นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ